เตรียมจานเตรียมตะเกียบ
อ๋อเตรียมจานเตรียมตะเกียบ
โอ้ย
เสือแล้วพริกล่ะเด็ดไหมพริกเนี่ย
เออใช่
เออ นู่นนู่นคนดังอยู่นู่น นู่นคนดังอยู่นู่น
เออเด็ดพริกให้หน่อยเด็ดพริกหน่อย เอาพริกแดง
คนดังอะไรได้แต่อันนั้นน่ะ
10 เม็ด10 เม็ด
ฮะ ทำไมใช้เยอะจัง
มีอันใหญ่นะ
โอ้ทำไมบอกว่าทำไมใช้น้อยแท้มัน
มีอันใหญ่นะ
ไม่เรามีน้ำจิ้มอยู่แล้วนี่เราทำเสริม
อ๋อทำเสริมเออ
เขียว10แดง10
เขียว10แดง10ต้องนับไหม2 4 6 8 10เพิ่ม11เนาะอันนี้เล็กเนาะ เขียวเขียว10เนาะ โอ้ยพริกบ้างมันสวยจังเลยอะ
ล่ำกระเซาแล้ว
ดาดาเราต้องปลูกพริกอย่างนี้ด้วย
ยังมีอะไรอยู่
เนี่ยสวยเนาะเออสวยมาก
นั้นมา ยังไม่แล้วยังไม่มาอยู่
เธอมาเอาเลย
ป้ายังไม่เอามา
2 4 6 8เอาเขียวด้วยผสมด้วยเนาะจะได้สวย
ไม่
เอาไม่เอาแล้วเหรอ
เอาแต่เขียวอย่างเดียว
เอาเขียวอย่างเดียวโอเค
เอาเขียวอย่างเดียวมาเลย
โว้
เอาแดงมาใส่ไปแล้ว
เออ จะแสบตาฉันไม่เจอ
ดาดาไม่ต้องปอกเอาไอ้นั่นออก
ไอ้นี่เขา
เอาเปลือกมันด้วยกระเทียมไทยเอาเปลือกมันด้วย ไม่ใช่กระเทียมจีน มันไม่ใช่กระเทียมจีน
เอาเธอ
เอามาทำไมล่ะลูกกูล้างแล้ว
แล้ว แล้วมะนาวแล้วมะนาวล่ะ
ป้ายังไม่อะไรได้บ้างไม่ใช่หรอกป้ามาพร้อมเดี๋ยว เอามาโลดพระเดี๋ยวมาโลดเอามาก้อนเอามาก้อน พระเดี๋ยวเอามาสักก้อน
อายาชิ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยหลานคอย
นี่
เดี๋ยวแม่นะก้อน
คือหูแท้
มิน
ไรแนวตั้งเหรอ
โอเคมามา
ย่าไม่ได้
ไม่ได้มีมาถ่ายรูปกันมาถ่ายรูป
เอฟเอากี่ลูกให้มะนาว
สี่
สี่เลยเนาะ
มินตาหี
ตาผู้
อ่า
ตาผู้ตาผู้เยอะ
ถ้วยอยู่ไหนถ้วย ถ้วยน้อยอยู่ไหนคะ
หนูใช่เป็นคนดัง
อะไรนะ
คนดังว่า
อะไรนะ
ข้าวเยี่ยมใคร
คนดังเหรอ ไม่
ข้าวใครเนี่ย
มิวมิวเอาเข้าไหมให้ป้าหน่อย
นี่เรียกอะไร
นั่นแหละป้านั่น
แค่ได้กลิ่นรู้แล้วว่าอร่อย
จ้ะนั่นแหละเอามา
นี่เหรอหมูนี่เหรอ
นี่นะคะ
เทใส่กะละมัง
ช่วยเชฟก่อน ช่วยเชฟเตรียมผักนะคะจ้ะเพราะว่าไม่ได้จับเนื้อนะ FC ไม่ได้จับเนื้อจับแค่พวกมะนาวมะนาวอะไรอย่างนี้ได้อยู่นะคะ
อ๋อเผื่อจะได้กินเนาะมื้อนี้เนาะ4 ทุ่มบอก
โอ้ย
เสร็จแล้วเนี่ยเหลือแต่คนดังไฟ
ก่อไฟนี่แล้วเพราะว่ามันก่อตั้งแต่เตรียมเตา การผ่านรถกันผ่านสองสามสองคน
ไม่ได้จะให้ไม่ได้อันนี้
จ้า
ให้ไม่ได้
อะไร
วันที่หนีบย่างกุ้งไง
อะไรมืออาชีพล้วน
แล้วทำอะไรกับมัน
ๆไงผู้ใหญ่
ฮะเดี๋ยวลุงจัดการเอง
หมูไม่ต้องทำทำแต่ผักอะหมิว
ไปซื้อมาป่ะจ้าแข็งอ่ะ
ให้แกะอย่างเดียวเดี๋ยวจะหมักเอง
อ่ะผู้ใหญ่มาบ่นั่น ผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ โอ้โหไม่ได้ยินเสียงผู้ใหญ่เลยอ่ะผู้ใหญ่วานิชมา โอ้ผู้ใหญ่มาเด้อพี่น้องเด้อนี่ ผู้ใหญ่วานิชมานะ มาร่วมอวยพรวันคล้ายวันเกิดป้านะ โอ้ยนี่นะ FC ผู้ใหญ่เชิญด้านในค่ะเชิญด้านใน จ้ะโอ้ยไปอยู่มืดๆไม่เห็นความหล่อนะ
อยู่ไหนก็รอ
เอ็ม มาเข้าเฟรม
พ่อผู้ใหญ่นะคะบ้านสรศรี
เออพาเพื่อนมาเข้ากล้องเออนั่นแหละตรงนั้นแหละ เออจะได้ นะผู้ใหญ่มานะพี่น้องเด้อ
พร้อมทีมแม่บ้าน
ทำไม
แล้วอะไรต่อ ว่า
หมักหมูปุ๊บหมักหมู
อะไร ไม่ดังไม่เล่น
นี่เธอโอเคนะสีลูกนะวิไปไว้ที่ล้างจาน
เอออย่าทิ้งนะ
อย่าทิ้งเด้อมันจะได้เหม็นคาวมันคาว
ไปเอา
หายเหม็นคาวเลยใส่เลย
เอาน้ำเย็นที่โดมเหรอ
นี่เธอพอปะ พอไหมมะนาวเธอดูก่อน
ก็ไปเอาน้ำเย็นที่โดมเพราะว่าเย็นเราไม่ได้เอาไว้ด้วย น้ำที่เราแช่ไว้ที่ตู้ที่โดม
เทไปตะเกียบหมักเลย
ไม่มีไข่อะไรหรอ ไข่เมื่อวาน
อันนี้เราไม่รู้นะผู้ใหญ่อย่ามาเนี่ย
ไม่รู้
ผู้ใหญ่ไม่ได้บอกใครเลยบอก อ๋อมาแบบ ไม่ทันตั้งตัวเลย
อยากจะมาฝากเขาไว้กับพี่แอนครับวันนี้
ฮะ
อาหาร
ฝากความหวังไว้ที่ลุงค่ะ
อาหารเจทั้งเบิดอันนี้นะ
ซื้อแล้วก็ไปเท่านั้น
เฮ้ยอาหารเจไปเมื่อกี้ เลยบ่ได้อันนั้นเลย บ่ได้พิจารณาแล้วสุดท้ายแกงเขียวหวานพิจารณาเบิ่งของใคร ของพี่แอนเขาว่า
เอาลุงอาหารอย่างก็ใส่บาตรได้ตัว
เทียบเลยครับ
โอ้
โอ้ชาวบ้านมาเต็มเลยพี่น้องมีอะไรเนาะ
เชิญครับเชิญนั่งครับเชิญนั่ง
เอ้าชาวบ้านมาเต็มเลยสวัสดีค่ะ โอ้ มาเต็มเลยนะคะค่ะ
เรียบร้อย
มาเซอร์ไพรส์มาเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่าคะเนี่ย โอ้
นั่งเลยเอาเลย โต๊ะไหนนั่งเลยนี่โต๊ะยาวก็นั่ง
ผู้ใหญ่นั่งใกล้ลุงค่ะ ผู้ใหญ่มานั่งโต๊ะนี้ค่ะ
เปิดเลยพัดลม
ได้จ้าคุณพี่
ลมเย็นค่ะลุงลมเย็นมากเลยตอนนี้ ลมธรรมชาติแล้วตอนนี้
สู่พัดลมอยู่บอก
หนาวแล้วเด้อมื้อนี้นะ
เอาเมื่อวันนี้ผมก็ได้
อันนี้ผู้ใหญ่มีข่าวอะไรมาแจ้งเนาะพี่น้องเนาะ เออ
ผมซองให้ลุงแป๊บนึงครับ
เทมาเทมา ไม่ต้องหมดนะไม่ต้องหมด
เอาครึ่งเดียวก่อนนะ
ยิ้มเมื่อไรนี่มันลืม ยิ้มเมื่อไรยิ้มนำเลย
ครับผม
เออแค่นั้นแหละ
มันเอาขึ้นได้อีกเดี๋ยวขากล้องเขาจะเอาขึ้น ได้สามระยะมันเขานะ
มีอะไรค่ะวันนี้เดี๋ยวไป
ถ้ามันต่ำเลยดูเขาสูงขนาดไหนเขาก็เอาขึ้นเลย
ได้อยู่ค่ะคุณลุง
จนขาจะล้มอยู่แล้วเลย ขาพิการหมดแล้วขากล้องครับ
ไม่ใช่ขาคนนะขาก็
เขามีเสื้อมาแจก
โอ้มีเสื้อมาแจก อ้าวเอลั่นนะคราวนี้มีเสื้อมาแจก
คืนตัวยาววันสอง
เอามาครบหรือเปล่า
ทางนี้สองทางนี้สองนะคะนี่ค่ะ
เพราะน้ำเราทุกเครื่อง ตู้เย็นเรา โยกไปนู่นน่ะคืนสู่เหย้าบ้านสอ อันนี้ไม่ได้แจกฟรีนะครับ ตัวละ200
โฆษณาให้เลยค่ะคุณลุง
เอ้า
เอาจริง จะเอาคนแรกใช่ไหมเอา200เอา 200
ขอบคุณนะพี่แอนพี่แอนขอบคุณครับ
เป็นใบเหรอ
คนแรกเลยคนแรกเลย
น้องแอนเป็นใบเหรอ
ขอบคุณพี่แอนนะครับ
ได้ยินว่าจะเอาสามตัวคนเดียว
อ๋อพี่แอนสามตัว
ไม่บอกว่าแม่ตะขอซื้อให้ใช่ ไอ้นิดบอกว่าแม่
โอ้โห
อ่ะคนแรกที่ได้ป้าไทยบ้าน200จ่ายไปเลยนะเตรียมตังค์ให้พร้อม
คนแรกนะฮะ
200ครับ
โอ้โห FC ผู้ใหญ่ใจดีนะ ให้แจกเสื้อให้คุณแม่สาคร
ต้น200
คุณแม่สาครนะเพราะว่านิตยาเคยบอกเราเรียบร้อยแล้ว ลุงหลอกเล่นนะพี่น้อง โอ้โห
ชอบจังเลยของฟรีเนี่ย
แล้วใครอีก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 
ปู
ปุ๊แล้วรับเสื้อปุ๊รับเสื้อ
พูดได้ไหม
ปูเพนเอา 3x ให้อะปู
มารับเสื้อแล้วมารับเสื้อ
3x ใส่ 3x เลยบ่
เอาอยู่ซื้อที่ลงอะไรนะ
เขาหยอกเล่น โอ้โหปุ๊เขาหยอกเล่น โอ้โห
จ้า
XL
เขาหยอกเล่นเขาหยอกเล่น
3x ที่หันไปหาเสือเลย มันความผิดตรงที่เสือบ่เสือเป็นคนแจ้งไซส์บ่เสือได้ไซส์ S อ่ะเอาเสือพาไป
เสื้ออะไรใส่ S
ใส่ได้อะไซส์ S เสือใส่ไซส์ S เหรอ
เฮลั่น FC มีเซอร์ไพรส์ให้กับ YouTube นะ เสือหันมากล้องเสือหันกล้อง
ขอบคุณแม่
แค่
แม่
พี่แอน
พี่แอนไม่รับพี่แอนไม่รับ
มัน
พี่แอนไม่รับ
ตัวละ200ยังไม่ได้สักร้อยนะเนี่ย
พี่แอนไม่รับของฟรี
ตัวละ
โอ้โหดูดูดู
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ มอบเสื้อให้นะคะ
ได้แค่ที่มีรายชื่อนี่บ่ภาษามืดเปรี้ยว
ใส่เลยเหรอ ใส่เลยเหรอ
เปรี้ยวเปรี้ยวก็ได้ป่ะนี่
ไม่
เปรี้ยวทำอะไรให้โรงเรียน
เราเหงื่อเต็มเลยอะเรา
มาลาเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนสี
แอนยิ้มหวานเลย ใช่ค่ะ คุณป้าสมรสวัสดีค่ะ
เปรี้ยวทำอะไรถึงได้เสื้อป่ะ
ฮะ
พี่ย่าชี้ทำงานก็ไม่ได้ป้าดาทำงานก็ไม่ได้นะ
เอาเหรอ ไม่มีบอกอ๋อ
หมดแล้วนี่มีมืดกับภาษาเนี่ยหมดแล้วนี่
เออ เอาไม่เป็นไร ใครจะได้ก็ดีใจไป
เอามาให้แม่ให้แม่
ลุงหยอกเล่นอีกแล้ว ลุงหยอกเล่นอีกแล้ว
จ้าก่อนจ้าก่อน
อันนี้เป็นตัวแทนมารับ
ให้แม่เอาให้แม่
มารับเสื้อเอา
ขอบคุณ
ขอบคุณยัง ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนลูก
ขอบคุณผู้ใหญ่
ค่ะขอบคุณผู้ใหญ่แล้วสวัสดีสวยๆ
ค่ะ เอาไปแม่ไปให้เปรี้ยวไป
สวัสดีพี่กันค่ะ ค่ะ
โอ้อยู่นี่ปดาอยู่นี่ปดา
ป้าดาใจหายใจคว่ำเลยหั่นผักทั้งผิดเลยเมื่อกี้
อุ้ยปดาอยู่นี่ปดา
ป้าดาเกตหั่นแฉลบไปอย่างนี้เมื่อกี้น่ะ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบเดี๋ยวมีดบาดมือไม่ต้องรีบ
เออ
ได้อยู่แล้ว200
<laughs> ใจหายอีกแล้วได้ยิน200
แม่มาปาดเหงื่อเลย
ก็ว่าอยู่ว่าโอ้ทำไมไม่ได้ยินเนาะ
นั่น
น้อยใจเลยใช่ไหมเนี่ย
ว่าแล้ว ค่ะ
นี่ขอบคุณผู้ใหญ่หน่อยของโรงเรียนใหญ่ครับของโรงเรียนผู้ใหญ่ครับ
นี่ค่ะลุงก็หยอกเล่นตลอดเลยนะวันนี้ไม่รู้กินอะไรตั้งแต่ป้าทำกับข้าวแล้วลุงก็ตลกตลกทุกวันเลย
ผมยังไม่ได้แจกเฉย ความมืดภาษาหมดแล้ว เหลือของลุงพลป้าแตนนั่นนี้
จ้ะเอ้า ยาชิไม่มีเนาะลุงเนาะ
จะไปทำอะไรให้ใครล่ะถึงจะได้นะ
ยาชิไม่มีเนาะ
ใช่ไม่มีเขาตัดออกจากสารระบบแล้วยาชี
อ๋อ เอาแล้วหยอกอีกแล้วยาชิ
บอกอยากได้ซื้อเอา
ยาชิเอ้ย เออ
โอ้ยาชีหายไปไหนเนี่ยทำไมแกไม่มารับของฟรียาชีปกติแกชอบนะของฟรีนะ
หยอกอีกแล้วหยอกอีกแล้ว
ยาชี
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ